วันนี้พาพี่น้องมาเบิง อาจารย์หนึ่งเกษตรกล้วยๆครับ เตรียมแปลงในการปลูกแตงกวา เป็นการเตรียมแปลงการปลูก แตงหนาฝนครับพี่น้องผ้าฝน แต่สิ่งที่สำคัญ คืออาจารย์หนึ่งเพิ่นหายห่วงนั่นก็คือเพิ่นมีปุ๋ยหมักสูตรของอาจารย์พจน์นะพี่น้อง และที่พี่น้องเห็นพินอาจารย์หนึ่งเกษตรกล้วยๆฉีดพ่นอยู่นี่ก็คือน้ำหมักหลักหมื่นสูตรสามนะครับ สวัสดีครับวายุพระจวดครับมื้อนี้พาพี่น้องมาจุดที่ป่าแตงกวาของเกษตรกล้วยๆครับของอาจารย์หนึ่งครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเอากลเม็ดเคล็ดลับเราวิธีการในการปลูกแตงกวาพาหน้าฝนพี่น้อง ช่วงนี้ฝนหลาย แต่ว่าอาจารย์หนึ่งเป็นนังคือบยานนะครับในการปลูกแตงกวาพาฤดูฝนเดี๋ยวสิไปเบิ่งว่าในการเตรียมดินเนี่ยพี่น้องเพิ่นกำลังเตรียมดินเลย ว่าเพิ่นใส่ ปุ๋ยหยังนะพี่น้องหรือว่าสารปรับปรุงดินรวมถึงน้ำหมักซึ่งเพิ่นบอกว่ามีน้ำหมักต้มไม้เข้ามาพี่น้อง ซึ่งสิซอยในเรื่องไหนนั่นเดี๋ยวเฮาไปพบพรแล้วก็ทำความรู้จักแล้วก็ไปฟังอาจารย์หนึ่งบอกให้ฟังครับอาจารย์หนึ่งสวัสดีครับ
ยศสวัสดีครับ
อันนี้เตรียมแปลงหน่อยพี่
อันนี้เป็นเตรียมแปลงแปลงสุดท้ายพอดีครับ
เตรียมแปลงสุดท้ายพอดี
ตรงนั้นเสร็จหมดละ
เสร็จแล้วเนาะ
ก็เหลือแปลงสุดท้ายก็ เกลี่ยระดับได้แล้ว
ครับ
เก็บวัชพืชแล้ว เหลือหว่านอินทรีย์เคมี
ครับ
ครับหรือว่าปุ๋ยหมักของอาจารย์พจน์
ครับผม
เพื่อเป็นปุ๋ยรองพื้น
เดี๋ยว แนะนำให้พี่น้องได้รู้จักก่อนนี่คืออาจารย์หนึ่งเกษตรกล้วยนะครับผู้ที่ทำแตงกวาและก็มันสำปะหลังนะแตงกวาที่ทำมากี่ปีนะพี่หนึ่ง
ครับ สองปีห้าเดือนครับ
สองปีกับอีกห้าเดือนตอนนี้คือ
ครับ
งานประจำก็คือแตงกวาเลย
ครับเป็นคนปลูกแตงกวา
อ่าส่วนมันสำปะหลังคือรายได้รายปี
รายได้หลายปีครับผม
นะครับตอนนี้คือยึดเป็นอาชีพหลักเลย
ครับ
นะครับผู้ถือว่าเป็นผู้ชำนาญยัง
ก็ ยังครับเพราะว่าศึกษาไปในแต่ละปีนะฮะแต่ละรุ่นนะแต่ละฤดูนะครับมันจะปรับเปลี่ยนยังชำนาญในแต่ละฤดูไม่ได้นะครับ
ครับ ครับ ครับพี่หนึ่งยังยังมันฤดูฝนเนี่ยทำไมพี่หนึ่ง ปลูกแตงกวาไม่กลัวเหรอ
ครับ ไม่กลัวแล้วครับบอกกันตรงๆตอนนี้คือไม่กลัวแล้ว
เออ
ยิ่งกว่าฝนคือน้ำท่วมก็ผ่ามาแล้วครับ
ผ่านมาแล้ว
ครับผม
อ่า พี่หนึ่งปลูกแตงกวาเนี่ยฤดูฝนหรือว่าผ่าฝนเนี่ย สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นถ้าเกิดเราไม่ป้องกันเนี่ยมันคืออะไร
ก็
ในการเกิดกับพวกโรคต่างๆอ่ะ
สิ่งที่จะเกิดอันดับแรกเลยกับ ส่วนที่อยู่ในดิน
อืม
กลุ่มเชื้อรากลุ่มแบคทีเรีย
ครับ
นะครับแล้วก็ พวกไข่หนอนไข่แมลง
ไข่หนอนไข่แมลง
ที่เราเคยปลูกแล้วมันมาวางไข่ไว้รอการฟักตัว
ครับ
อ่าอันนี้เป็นปัจจัยสำคัญเลยนะครับที่มันจะได้
ครับ
อ่าได้กลิ่นของพืชผักแล้วมันก็จะฟักตัวขึ้นมาแล้วมากำจัด พืชผักสวนครัวเรานะครับ
เชื้อราเนี่ยเขาจะไปทำอะไรให้กับต้นพืชของเรา
เชื้อรา เชื้อราก็เป็นปัจจัยหลักๆที่เรามองไม่เห็นเลยอันตรายมากๆก็คือทำลายระบบราก
ครับ
นะ
อ๋อ
ระบบรากรากฝอยรากแก้วนะครับทำให้เกิดการรากเน่าโคนเน่าเน่าคอดินพวกนี้นะครับ
ครับ
นี่เกิดจากกลุ่มเชื้อรากลุ่มแบคทีเรียทั้งนั้น
อืม ครับผม
แล้วก็เราก็ต้องมีการควบคุมก่อนเพราะว่าการปลูกแล้วเราจะไปแก้แล้วควบคุมแก้ไขภายหลังมันเป็นไปไม่ได้เพราะมันจะอยู่ใต้พลาสติกคลุมดินที่เราคุมคุมไปอย่างนั้น
ครับ ครับ อ๋อเนี่ย
ครับผม ครับ
แล้วเนี่ยอาจารย์หนึ่งบอกว่ามี มีสูตร
ครับก็
มีสูตรมีเทคนิค
ก็มีเทคนิคที่ใช้มาต่อเนื่องแต่ก็ยังไม่ได้อาจบอกมาเกินๆนะครับแต่วันนี้เป็นทางการ
ครับ
อ่าก็เพราะพร้อมพร้อมพร้อมจะแบ่งให้
ครับ
อ่าเมื่อก่อนใช้ทดลองแล้วก็ศึกษา ตกผลึกแล้วมันใช้ได้ดีก็เลย
ครับ
มาเกินแล้วมาบอกให้กับพ่อแม่พี่น้อง
ตอนนี้คือใช้จริง
ใช้จริง
เต็มรูปแบบ
เต็มรูปแบบทุกครั้งทุกแปลงนะฮะ
ครับผม ในการเตรียมแปลงนี่นะ
ครับทุกครั้ง
ก็มีการยกระดับพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับพี่น้อง
ใช่ครับ
อ่ะพี่หนึ่งตอนนี้เตรียมแปลงแล้วพี่หนึ่งใช้อะไรครับในการ
อ่าก็
บำรุงดิน
เป็นการบำรุงดินโดยใช้อินทรีย์
อินทรีย์เคมีเนาะ
ก็คือ อินทรีย์เคมีก็คือปุ๋ยอินทรีย์เคมี
ครับ
กับปุ๋ยหมักนะครับ
ของ อันนี้คงเป็นของสูตรอาจารย์พจน์ใช่ไหม
อันนี้เป็นสูตรครับสูตรหนึ่งของอาจารย์พจน์
สูตรหนึ่งของอาจารย์พจน์นี่
นะครับอันนี้อินทรีย์เคมีนะครับ ประกอบด้วยแร่ธาตุต่างๆแล้วก็อินทรีย์วัตถุนะครับ
ครับ
อ่าแล้วก็ หัวเชื้อน้ำหมักหลักหมื่น
อันนี้ขาดไม่ได้เลย
อันนี้ขาดไม่ได้
อ่าขาดไม่ได้เลย
เพราะว่าตัวนี้ก็เป็นช่วยในการสร้างความเจริญเติบโตให้กับน้องแตง
ครับ
อ่าปกป้องเรื่องโรค
ครับ
ปรับสภาพความเป็นกรดเป็นด่างความเหมาะสมภายในดิน
ครับ ครับ
นะครับอันนี้เป็นตัวที่ขาดไม่ได้
ครับ
นะครับเรามาเติมว่า ปรับปรุงให้ดินเราดีขึ้นนะฮะ
ครับผม
อันนี้
อันนี้แปลงนี้ของพี่หนึ่งนี่กี่ร่อง
ทั้งหมดสิบหก สิบหกร่องสิบหกแถวครับ
สิบหกร่องสิบหกแถวแต่ตอนนี้พี่พี่หนึ่งทำนี่
เป็นสอง step พิยุทธ
สอง step ใช่ไหม
อ่าสอง step
อันนี้ใช้เท่าไหร่พี่หนึ่ง
อ่าสอง step นี่หมายถึงใช้เท่าไหร่
ใช้ไอ้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีของอาจารย์พจน์นี่
อ๋ออันนี้ สิบหกร่องหารสามได้ห้ากระสอบ
ห้ากระสอบ
ครับ
อ่าวิธีการใช้ใช้ยังไงนะพี่
อันนี้แถวของผมจะยาวที่สี่สิบสองเมตร
ครับผม
สี่สิบสองเมตรก็ อัตราตวงวัดผมก็คือกระแป๋ง
อืม
สี่สิบสองเมตรหนึ่งกระสอบนี้ยี่สิบห้ากิโล
ครับผม
ผมจะแบ่งเป็นสามส่วน
ครับ
ก็จะได้เท่ากับสามแปลงนะฮะ
ครับ
แปลงหนึ่งมันก็อยู่เฉลี่ยประมาณเจ็ดกิโล
นี่แบบนี้เลยครับพี่น้อง
เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดกิโลกว่าๆนี่
อันนี้หนึ่งอันนี้ผมแนะนำให้พี่น้องใช้เลยนะ
ครับ
มันเหมือน
ครับ
มันเหมือนเตรียมอาหารไว้ให้กับ
โอ้อันนี้อันนี้ดีมาก
ไว้กับพืชเนาะ
ครับ ดินที่เราขาดแร่ธาตุขาดอาหารขาดจุลินทรีย์นะครับตัวนี้เป็นตัวที่มาเพิ่ม อ่า เพิ่มคุณประโยชน์ของดิน
ครับเพราะว่าอาจารย์ก็ได้บอกไว้ในในคลิปอยู่แล้วนะ
นี่ ใช่ใช่ แล้วเป็นตัวที่เอามาช่วยย่อย ปุ๋ยเคมีที่เราใช้คู่กับ
เออใช่ใช่
พืชผักด้วยนะครับเพราะว่า
ครับ
เคมีบางทีมันย่อยสลายไม่หมด ก็คือแตงไม่หรือพืชผักต่างๆนั้นมันกินไม่หมด
ครับ
มันจะเหลือตกค้างในดินอันนี้พวกนี้นะครับกลุ่มจุลินทรีย์ต่างๆพวกนี้ก็จะไปกินปุ๋ย
ครับ
ทำเกิดการย่อยสลายถ่ายมูลออกมาพืชก็ได้เอาไปใช้โดยตรง
ครับผม
ไม่ต้องผ่านกระบวนการทั้งสิ้นครับแล้วก็คือสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับผม
ครับ ครับผมนี่คือผู้ปฏิบัตินะครับพี่น้องผู้ที่ใช้จริงๆก็คืออาจารย์หนึ่งนะครับ
ครับผม ครับดินก็ไม่ตายดินก็ไม่แข็งครับ
แล้วก็ ครับผมอ่ะตอนนี้คือเตรียมแล้วเตรียมแล้วพี่หนึ่งใช้ยังไง
นี่ก็ผมก็ใช้ในการหว่านวิยุทธ์ไป สี่สิบเมตรนะครับ
อ่าหว่านเลย
สี่สิบเมตรอันนี้
อันนี้พี่หนึ่งจะหว่านเตรียมอาหารเตรียมแปลงให้กับพี่น้องเออให้กับปุ๋ย
ใช้วะ วาง บางๆนะครับหมุนนะครับกระจายบนสันแปลง
หมุนแบบนี้เลย อ๋อ
หมุนข้อมือบางๆแค่สันแปลงครับว่าเดี๋ยว
ใช้แค่สันแตง สันแปลงเนี่ยนะ
ออกไปข้างนอกก็เดี๋ยวหญ้าเอาไปกินหมดนะฮะ
อ๋อ
เพราะว่าถ้าหว่านปุ๊บนะครับ
ครับ
ความงดงามก็อยู่ในแปลงพอนะครับเพราะวัชพืชหรือหญ้านั้นมันจะเอาไป ข้างนอกมันจะเอาไปกินเดี๋ยวมันจะแข่งกับแตงกวาผม
ครับ
เนี่ยครับหว่านไปอย่างนี้ครับ
นี่พี่น้องก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับนี่
นะครับ หว่านปุ๋ยเห็นปุ๋ยนะครับ ยังก็ยังอยู่ในดินในแปลงเรา
ครับ
มันจะพอดีเลยกับกับ ถังหนึ่ง
อ่าสมมติว่าหว่านเสร็จแล้วพี่หนึ่ง
อ่าหว่านเสร็จแล้วก็
อ่า อันนี้คือหว่านเสร็จแล้วนะครับ
น้องๆเกลี่ย
อ๋อใช้คลาดอยู่ใช่ไหม
ใช้คาดเนี่ยวิยุทธ์มาดูได้
อ๋อก็จะมาคลุกเคล้าแบบนี้ใช่ไหมพี่หนึ่งเกลี่ยๆนะเนอะ
อ่า ก็มา จากตอนนี้แปลงเราจะเป็นหลังเต่า
ครับ
อ่าทรงนูน แล้วเราจะคาด อ่า คาดลักษณะเดี๋ยวน้องก็ทำอยู่อ่ะเคียงเอาคาดให้หน่อย เดี๋ยวจะทำให้ดูครับ
ครับผม
ตอนนี้เราทำเป็นหลังเต่า เพื่อเปิดวัชพืชที่โดนกบไว้บางต้นมันก็ไม่ตาย
ครับ
โดยเฉพาะหญ้าแพรกหญ้าเหี้ยวหมู นะครับเราก็เปิดเป็นหลังเต่าเพื่อเป็นการตากดินก่อนกลบนะฮะแล้วหลังจากนั้นเราก็มาทำเป็น แปลงจริงๆนะครับแปลงจริงพร้อมปลูก นะโดยใช้นะครับเนี่ยเราคาดอีกรอบหนึ่งเราก็ได้วัชพืชออก ประโยชน์รอบที่สุดท้ายนะครับ
ครับ
อ่าแล้วก็เราก็ได้สันแปลงที่สวย นี่ครับแปลงเราก็จะเป็น รูปลักษณะแบนและเรียบ
ครับ
เสมอกันน้ำไม่ขังน้ำไม่ถ่ายเทได้สบายนะครับ
ครับผม
แล้วก็เราก็จะคุมพลาสติกคุมดินได้เรียบเนียนแล้วเป็นการตรวจวัชพืชอีกรอบหนึ่งนะครับ
อ๋อ
แล้วอินทรีย์เคมีที่เราใส่ในนี้ จะคลุกเคล้าเป็นเนื้อเดียวกับดิน
อืม
อ่าไม่ลอยหน้า เนี่ยครับแค่นี้ง่ายๆครับผม
อ๋อใส่แค่นี้เองเลยพี่หนึ่ง
ง่ายๆครับผม
อ๋อ
ก็ถือว่าเป็นการ แต่งหน้าแปลงรอบสุดท้ายก่อนที่เราจะคุมพลาสติกคุมดินนะพี่ยศนะ
ครับผม
อ่า
อ่าอันนี้ถือว่าเกลี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง
อ่ะ
ต่อไปขั้นตอนต่อไปพี่หนึ่ง
ครับอ่าอันนี้เกลี่ยเสร็จแล้วครับอันนี้ก็คือเป็นการเสร็จละแล้วขั้นตอนสุดท้ายคือการ
ครับ
อ่าใช้สูตรพิเศษของน้ำหมัก อินทรีย์นะครับก็คือสูตรสาม
สูตรสาม
สูตรสาม
อ๋อ สูตรสามนี่ มันควบคุมอะไรพี่หนึ่งหรือว่ามันประโยชน์ยังไง
สูตรสามนี้เอาไว้ในการปกป้องนะฮะหรือว่าป้องกันการเกิด ของศัตรูพืชหรือแมลงกลุ่มหนอนกลุ่มเพลี้ยกลุ่มไข่ อ่าวัชพืชต่างเออเอยศัตรูพืชที่มัน มาไข่ไว้ในดิน
ครับเพราะว่าน้ำหมักหลักหมื่นมีทั้งหมดสี่สูตร
มีสี่สูตร
นะครับสูตรหนึ่งก็คือ
อ่าบำรุงต้นรากใบโครงสร้างให้สมบูรณ์แข็งแรงในช่วงต้นไม้อ่าเริ่มต้น
ครับ
จุดเริ่มต้นหรือว่าพืชกินใบ พืชผักสวนครัวเราต่างๆสูตรสองนี่จะบำรุงเรื่องผลผลิตอ่าเริ่มมีดอกบานละเริ่มจะติดฝักติด
ครับผมแล้วสูตรสองล่ะพี่หนึ่ง ครับ
ผลเริ่มจะออกหัวขยายหัวทำให้รสชาติแข็งแรงเนื้ออร่อยแน่นกรอบนะฮะอันนี้เป็นสูตรสองประโยชน์เขา
ครับ ครับผม ครับผมส่วนสูตรสามนั้น
สูตรสามเอาไว้ ปกป้องและป้องกันการก่อเกิดเชื้อโรคหรือแมลงต่างๆที่จะ ไข่แตกออกมาจากที่ฝังไว้ในดินนะครับ
ครับ
และกลุ่มเชื้อราแบคทีเรียต่างๆ
อ๋อ
กำจัด ก่อนที่มันจะเกิดขึ้นกับน้องแตงที่เจอช่วงเขาเจริญเติบโต
อ๋อควบคุมไว้ก่อนเลย
นี่แหละครับเป็นปัจจัยสำคัญ
ก่อนที่แตงกวาจะโผล่ขึ้นมา
ใช่
อ๋อ
พองอกแตงกวาลงดินปุ๊บนะครับคุมเราต้องป้องกันน้องแตงด้วยสูตรสามนี้
ครับผมส่วนสูตรสี่ก็คือ
สูตรสี่นี้เอาไว้ต่อพันธุ์
อนุรักษ์พันธุ์เนาะ
หรืออนุรักษ์พันธุ์นะฮะก็คืออย่างเกษตรกล้วยเก็บลูกแตงไว้นะฮะเพื่อขยายพันธุ์ต่อเก็บถั่วฝักยาวไว้เพื่อเอาไปปลูกครั้งต่อไปเก็บเม็ดพันธุ์ครั้งต่อไป
อ๋อ ครับ ครับผมอันนี้มีสี่สูตรนะครับ
ครับผม
ตอนนี้ใส่ปุ๋ย เอ็น ซี เคมีเรียบร้อยแล้วอาจารย์หนึ่งก็จะมาใช้สูตรสาม
ครับ อันนี้ก็เหลือ
อ่าวิธีการใช้พี่หนึ่ง
เหลืออีกแค่แปดแถวที่ผมยังไม่ได้
ไม่ได้ใช้ใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าอันนี้เราจะฉีดในช่วงเย็นพิยุทธ
ต้องฉีดในช่วงเย็น
อ่าเพราะว่าจะดีนะครับช่วงไหนก็ฉีดได้แต่ถ้าเป็นช่วงเย็นแดดร่มลมตกประมาณนี้พี่อ่านี่เขาเป็นสิ่งมีชีวิต
ครับ
อ่าจุลินทรีย์มี
จุลินทรีย์มีชีวิตอืม
อ่ามีชีวิตนะครับผมก็จะใช้อยู่ที่ อ่าร้อยซีซี
ร้อยซีซี
ต่อน้ำยี่สิบลิตร
ครับ
กับอันนี้ร้อยยี่สิบซีซีอันนี้ผมก็สวนมาละเติมน้ำมาครึ่งละเพราะว่าผมเหลือแค่แปดแปลงผมก็คำนวณได้แล้ว
ครับ ครับผม
นะครับผมก็ใช้แค่ห้าสิบซีซีนะครับ
นี่พี่น้อง
ผมก็เทเลย
หนึ่งฝา
อยู่ อ่า
สองฝา
สาม
สาม
สี่
สี่ฝาห้า
ครับผม
ห้าฝา
แค่นี้ครับผม
นี่ห้าฝาแค่นี้ใช้ง่ายๆพี่น้องใช้ฝานี่แหละตวงเลย
ง่ายๆแล้วก็ ครับฝานี่ก็อยู่ประมาณสิบซีซีก็ตวงวัดถ้าเราไม่ได้เอาช้อนตวงนะครับแล้วก็เปิดสวิตช์นะครับให้เขาคลุกเคล้าคนเข้าหา
ครับ อืม ครับ
อ่าคนเข้ากัน อ่านี่แล้วก็ เราสักพักหนึ่งเราก็จะเตรียมตัวไปฉีดได้เลยนะครับ
อ๋อ
ก็คือผสมให้ หรือว่าจะเข้มข้นกว่านี้ก็ได้นะครับสามารถใส่ใส่ได้ถึงอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบซีซี
ครับ ครับ
หรือสองร้อยซีซีเลยก็ได้นะครับ
แต่เบื้องต้นให้ฉีดให้ผสมประมาณ
หนึ่งร้อยซีซี
หนึ่งร้อยซีซีก่อน
ครับ ครับผม
นะครับ
หนึ่งร้อยซีซีนะครับแล้วก็
ครับ
ฉีดละ
ครับพี่หนึ่งแล้วอย่างสูตรสามเนี่ยมันสามารถใช้
เข้า
อ่ากับพืชอะไรได้บ้าง
พริกมะเขือผักสวนครัวต่างๆนะครับหรือว่าการปลูกต้นไม้ปลูกกล้วยปลูกมะม่วงมะละกอ
ไม้ผลก็ได้
ได้ได้เหมือนกัน
ไม้ป่าก็ได้
ได้ครับผม
อ๋ออันไหนที่มันควบคุมอยู่กับพวกศัตรูพืชนี่
ก็คือ อ่ะก็คือในดิน
ครับ
กันกันด้วงกันไข่มดไข่แมลงต่างๆ
เออแต่นี้น่าจะเหมาะเกี่ยวกับ คนที่ปลูก กับพวกพืชตระกูลหัวเนาะเช่นพวกมัน
โอ้ถูกต้องครับ
มันเทศมาอะไรได้พี่เองเนาะ
แต่พวกเสี้ยนดินไอ้พวกอะไรตัวละหุนละอะไรต่างๆนานานะครับ
เส้นดินอะไรต่างๆเนาะ อืม
หรือไม่สะใจก็มือคนไปเลยครับ
นี่ไม่อันตรายนะพี่น้องมันเป็น
ใช่ นะ
มันเป็นน้ำหมักน้ำหมัก
อินทรีย์ มันก็จะ
อืมหอมหอมอ๋อ
หอมๆนิดนึงครับผมเพราะว่าน้ำหมัก
นี่อาจารย์บอกนะครับว่าสูตรสามเนี่ยมันจะเหมาะสำหรับพี่น้องที่
ครับ
อ่าปลูกพวก ตระกูลหัวพวกผักพวกพวกนี้
ใช่ครับ
จะจะเขาเรียกว่าจะผลผลิตจะดีมากๆเลย
หัวผัก กาดหัวผักกาดหัวแครอทหรือว่าอ่า
อ่า
ที่เอาไว้มีรากกินรากกินต่างๆนานานะครับใส่จะดีมากนะครับ
ครับ ครับ อ่าแต่พวกพืชผักสวนครัวก็ได้
ได้ครับเป็นการเตรียมดิน
ไม้ผลก็ได้
ครับผมไม่ผลก็ได้เพราะว่าช่วงดูแลช่วงแรกที่รากอ่อนเขากำลังกระจายตัว
ครับผม ครับผมอันนี้ผสมเรียบร้อยแล้วนะครับสูตรสามนี่
อ่ะ เดี๋ยวก็
ตอนนี้อาจารย์หนึ่งก็จะเตรียมพร้อมที่จะ ฉีดพ่น
ครับ
อันนี้พ่นช่วงเย็นเนาะพี่หนึ่งเนาะ
เป็นก็เป็นช่วงเย็นจะดีครับเพราะว่า
เพราะว่าอาจารย์บอกว่าจุลินทรีย์เขามีชีวิต
มีชีวิต
นะครับถ้าเกิดเราไปฉีดช่วงเช้าเนี่ยมันจะผ่าแดด
ร่ม
จุลินทรีย์เขานี่จะทำงานไม่เต็มที่ถามว่าได้ไหมได้แต่มันจะทำงานไม่เต็มที่นะครับ
ตก ครับ ครับ
คือประสิทธิภาพเขาจะลดลง
ครับก็
อ่า
ก็ฉีดให้ดูเนาะ
ครับผม
สัก หน่อยนึง
ตอนนี้อาจารย์ก็ ก่อนที่จะคุม
ครับ
ก่อนที่จะคุมผ้าใบใช่ไหมพี่หนึ่ง
ก็ใช่ก่อนที่คุมพลาสติกคุมดินเพราะว่าเดี๋ยวแปลงเราเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ดึงเทปน้ำหยด
ครับ
แล้วปล่อยน้ำเพื่อเช็คการรั่วซึมการแตกของท่อแล้วก็คุมพลาสติกคุมดินเลยครับอันนี้
ครับ อืมอันนี้สำคัญนะครับพี่น้อง
แต่ถ้า แต่ถ้าเราไม่ได้ใช้ก่อนจะมารื้อแล้วก็มาใส่มันก็จะเป็นเรื่องที่ยากลำบาก
ครับ
ต้องทำเป็นสิ่งแรก
อันนี้นี่บายุเสริมให้นิดนึงสำหรับพี่น้องที่ทำนาข้าวนะครับ ทำนาข้าวเนี่ยอาจารย์แนะนำให้ทำในช่วงก่อนที่จะมีการ
อ่า อ่า
ไถหว่าน
ใช่ครับไถไถแปรเตรียมดินไว้ก่อนอ่ายังไม่ได้ปลูกแม่นะก็ใส่ได้เลย
อ่า ครับ ใส่ได้เลยนะครับ
ครับผม หรือ ปล่อยไปทำไอ้ ทางนาไอ้ ที่น้ำไหลเข้านาครับ
น้ำไหลก็ได้
อ่าครับผม
อ่า
ปล่อยให้มันไหลเองแต่มันจะไม่ทั่วถึงถ้าอย่างนี้มันจะทั่วถึง
ครับแต่นี่มันจะทั่วถึงกว่าในเรื่องของการฉีดพ่นเพราะว่าอย่างนาข้าวเนี่ยก็จะมีพวกอินทรีย์วัตถุมันก็จะสามารถ
นะครับ ครับ ครับ
เข้าไปย่อยสลายได้ด้วยที่ตามที่ข้อมูลที่อาจารย์แนะนำนะครับ
ครับ
แต่นี้อาจารย์หมุนหนึ่งก็ฉีดพ่นง่ายๆนะพี่น้องนะ
อ่าก็ดูมันความแตกต่างมันจะเห็นว่าเราฉีดทั่วแปลงไหมนะครับ
ครับ
อ่า นะครับ
ใช้ก็เหมือนจะไม่เยอะนะพี่หนึ่ง
ไม่เยอะครับไม่เยอะอัตราส่วนก็
เออหนึ่งขวดนี่ก็สามารถใช้ได้ได้เยอะนะครับพี่น้องสำหรับที่ ปลูกผัก
ร้อย
ปลูกพืชต่างๆนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วเราก็คลุมผ้าใช่ไหมพี่หนึ่ง
อ่าอันนี้สมมติเสร็จแล้วนะครับเราก็ ถือว่าขั้นตอนนี้ในการเตรียมดินของเราก็ เสร็จสมบูรณ์
ครับอันนี้เราฉีดแล้วเราคลุมทันทีเลยไหมหรือว่าเราทิ้งไว้
คุมเลยครับเพราะว่า
คลุมเลย
ถ้าคุมปุ๊บพลาสติกคลุมดินจะมีความชื้น
อ๋อ ครับ
จะอมความชื้นไว้แล้วจุลินทรีย์ที่เราฉีดลงไปเนี่ย ก็ทำงานละอันนี้ก็ถือว่าเป็นที่อยู่อาศัยของอ่าของจุลินทรีย์ละนะครับเพราะว่าในพลาสติกคลุมดินเนี่ยอุณหภูมิได้ความชื้นได้
ครับ ครับ
เขาก็อยู่ได้แล้วเจริญเติบโตถ้าว่ามีจุลินทรีย์ตัวดีไว้
ครับ
ดูแลดินแล้วก็ปกป้องการงอกเอ้ยไม่ใช่การงอกการ แตกตัวของไข่หนอนไข่แมลงที่ฝังอยู่ในดินนะครับ
ครับเอานี้ได้ทั้ง ปุ๋ยอินทรีย์เคมี
ครับ
ซึ่งมีส่วนผสมของน้ำหมัก
น้ำหมักใช่
หลักหมื่นสูตรหนึ่งสูตรสองด้วย
อ่าก็ยังมีส่วนผสมด้วยของจุลินทรีย์ในนี้มา
ครับ ก็ยังมีน้ำหมักหลักหมื่นที่ผสม
ใช่ ไม่ใช่ว่ากำจัด
ฉีดพ่นอีกโอ้โห
อ่าใช่ก็มีประโยชน์กับดินกับพืชด้วยตรงนี้ครับผม
ครับ อันนี้ป้องกันอย่างที่อาจารย์บอกนะครับว่า
ครับ
ถ้าแม่ธรณีที่เรามองเห็นนี่
ครับ
เราไม่รู้ไม่สามารถกำหนดค่าได้แต่เราสามารถเพิ่มอย่าง
ครับ อ่าเพิ่ม
อย่างที่อาจารย์หนึ่งทำได้นะครับ
ครับ นี่แหละก็ง่ายๆนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นขั้นตอนที่ง่ายๆแต่สำคัญ
อ๋อ ครับ
ถ้าถ้าเราพลาดจุดนี้ไปนะครับมันเอามาแก้ไขค่อนข้างจะลำบากนะปัญหาที่พี่น้องเกษตรกรเจอก็คือ
ใช่ใช่ครับ
แมลงตามมาทำไมแมลงมันเยอะจังมาจากไหน
ครับ
ทั้งที่รอบๆมันก็ไม่มีอะไรใครปลูกอะไรนะครับ
ครับ
มันมีไข่มีอะไรมาฝังอยู่ในดินนะ
ครับผม
เราก็ทำการป้องกันดีกว่าแก้ไขนะครับ
ครับอันนี้ก่อนที่อาจารย์หนึ่งจะหยอดเมล็ด
ครับ
แล้วก็คลุมผ้านะครับ
นี่ก็จะหยอดพรุ่งนี้
อ๋อเอาหยอดพรุ่งนี้ใช่ไหมอาจารย์
ครับเพราะว่าเราจะเว้นห่างกันสองวันครับผม
ครับผมอ่าเดี๋ยวให้อาจารย์ฉีดพ่นนะครับ
ครับ
ตอนนี้อาจารย์ก็ฉีดพ่นนะครับอันนี้บ่าวยุทธอยากแนะนำให้พี่น้องนะครับในการที่จะเอาไปใช้เป็นการป้องกันก่อนที่จะแก้ไข แต่ถ้าเกิดว่าเราไปแก้ น้อง แต่ถ้าเกิดว่าเราป้องกันเนี่ย มันไม่เยอะนะครับ อย่างปุ๋ยอินทรีย์เคมีนี่ถ้าพี่น้อง นะพอมีกำลังนะครับเราก็สามารถที่จะซื้อไปเตรียม ในแปลงสำหรับพี่น้องที่ปลูกไม้กระถางก็สามารถที่จะ เอาไปใช้ได้นะครับไม้กระถาง ปลูกไว้พวกผักอะไรต่างๆที่ปลูกไว้กินเอง ตามบ้านตามคอนโด นะครับ ส่วนน้ำหมักนี่ก็คือโอ้เหมาะเป็นอย่างยิ่งพี่น้องเมื่อสักครู่นี้ก็คือ มีทั้งหมดสี่สูตรนะครับถามอาจารย์หนึ่งแล้ว นะครับเป็นน้ำหมักสูตรของอาจารย์พจน์ ฉีดพ่นง่ายๆเลยผมไม่ได้ฉีดหนาใช่ไหมพี่หนึ่ง
ครับเราปรับสเปรย์ให้เป็นเป็นเม็ดหยาบนิดนึงนะครับ
ครับ
ไม่ต้องเป็นเป็นฝอย
ครับ
ให้เป็นหยาบหยาบเพราะว่าน้ำจำนวนน้ำมันจะออกได้เยอะ อ่ามันก็จะได้ชุ่มอ่า
อ๋อ
จุลินทรีย์ก็จะได้เยอะตาม
ตอนนี้เป็นเวลา
สี่โมงครึ่ง
<coughs> สิบ หกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับอาจารย์หนึ่งก็ฉีดพ่นช่วงเย็น
ครับผม ครับผม
ถ้าเกิดเราฉีดช่วงกลางวันเนี่ยอย่างที่บอก จุลินทรีย์เขามีชีวิตนะพี่น้องแล้วเขาจะทำงานแบบ โดนแดดเนี่ยเขาจะ
อ่อนแรง
อ่อนแรงอ่อนแอนะครับเขาจะทำงานไม่เต็มที่
<laughs> เออ
ครับอาจารย์แนะนำให้ฉีดช่วง ช่วงเย็น นะครับ ตอนนี้อาจารย์หนึ่งก็ฉีดเตรียม นะ โอ้
เสร็จแล้ว
นี่กลิ่นเขาก็หอมหอมดีนะพี่หนึ่งนะ
สไตล์ดำอ่ะครับผม
ครับผม
เพราะว่า สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ
ครับ
หอมหน่อยก็จะไปล้างก็หาย
เอาพี่หนึ่ง
ครับผม
มีสามสูตรสี่สูตรนะพร้อมกับปุ๋ยอินทรีย์
ครับ
เคมีพี่น้องก็ได้รับรู้แล้วถ้าเกิดพี่น้องอยาก
ครับ
ได้เอาไปใช้บ้างนะพี่หนึ่ง
อ่าถ้าสนใจมาก็สามารถทักมาทางช่องทางบ่าวยุทธได้นะครับ
ครับ
หรือช่องทางเบอร์ของของอ่าผมได้นะครับผม
ของเกษตรกล้วยๆก็ได้นะครับผมบอกเบอร์ของอาจารย์หนึ่งหน่อย
ครับผม ก็ศูนย์หกสาม
ครับ
สี่ห้าสองแปดเก้าสี่หนึ่งนะครับผม
นะครับนี่ก็คือเบอร์ของเกษตรกล้วยๆหรือถ้าเกิดพี่น้อง อ่า อยากติดต่อผ่านบ่าวยุทธก็ได้นะครับ
อ่าช่องทางของบ่าวยุทธก็ได้ครับสอบถามบ่าวยุทธเลยได้ก็ได้ครับผม
ครับ นี่ก็จะสามารถที่จะ แนะนำวิธีการ
ก็
ใช้ให้กับพี่น้อง
บางทีก็บางช่วงก็ต้องรอนะครับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าของเราจะผสมสด ให้กับพ่อแม่พี่น้องบางทีสั่งวันนี้จะเอาวันนี้เลยบางทีของเพิ่งผสมเสร็จมันต้องมีรอการเซตตัว
ครับ
เพราะเป็นการขยายตัวของจุลินทรีย์มันจะทำให้เกิดแก๊สนะครับบางที
ครับ
ถังกระป๋องเนี่ยมันจะพองตัวได้
ครับ
อ่าแล้วก็ต้องรอวันหรือสองวันให้เขาเซตตัวนี้บางทีโทรมาวันนี้ก็บางทีมีของแล้วก็ การเซตตัวได้แล้วก็รับเลย
รอนิดนึง
รอนิดนึง
ให้พี่น้องรอนิดนึงนะแล้วก็รอคิวด้วยที่สำคัญ
ใจเย็น ใจเย็นนิดนึงครับผม
รอคิวด้วยแล้วก็สูตรนี้สูตรที่สามเนี่ย
ครับ
ออกมาแล้วพี่น้องก็รอก่อนนิดนึงนะครับ
ครับแต่รับรองได้ทุกทุกท่านทุกคนครับ
ครับก็อยากให้พี่น้องได้ใช้
ครับ
ใช้แล้วมันได้ดีใช้แล้วมันเกิดผลมันได้ผลผลิตจริงๆมันควบคุมได้จริง ที่สำคัญคือมันลดต้นทุน
ครับก็
แล้วมันใช้ได้ทุกพืชด้วย
มันก็ไม่ได้แพงด้วยถูกครับอย่าง
ครับผม
ลิตรหนึ่งเนี้ยเราสามารถใช้ได้ตั้งหลายหลายไร่
ครับผม
นะครับหลายหลายไร่เลยอย่างแปลงนี้ครับผมก็ใช้แค่ อ่าสามร้อยซีซี
ครับผมมีทั้งหมดกี่กระป๋องเอ่อ กี่ไซส์นะพี่หนึ่ง
ก็ไซส์เล็กก็คือหนึ่งลิตร
หนึ่งลิตร
หนึ่งลิตร
ครับ
ไซส์ใหญ่ก็คือห้าลิตรมีสองไซส์มีสองขนาด
ห้าลิตร มีสองไซส์นะครับผม
แกลลอนห้าลิตรกับแกลลอนหนึ่งลิตร
โอเคถ้าเกิดยังไงพี่น้องก็ทักมานะครับผมผมตอนนี้ขอบคุณอาจารย์หนึ่งเกษตรกล้วยๆหลายๆนะครับผมเดี๋ยวให้อาจารย์หนึ่งทำงานก่อนครับ
นะครับ ครับสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ